จากตาโตโตดุดุตาจิกกลายเป็นคนตาหวานแล้วก็ตาละมุนขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ ทำจมูก ทำหน้าอก จมูกคือครั้งนี้ครั้งที่สี่ พี่หาข้อมูลเยอะ แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอะจองที่อื่นไปแล้ว แต่ว่าไม่อยากรบกวนคนอื่นก็คือไม่อยากขับรถเข้ากรุงเทพ แล้วพี่ก็เห็นว่าหมอเขาทำอยู่ในคลินิกที่ที่เราดู แล้วก็เห็นผลงานของอย่างน้องกุ้งก็โอเคน่าพอใจ คือเราไม่ได้เน้นเป๊ะ เราเน้นแค่ว่าด้วยด้วยวัย เราก็เน้นว่าให้มันดูดีเท่านั้นเอง ถามว่าต้องเท่ากันไหมไม่จำเป็น เราแค่ต้องการลดจุดบกพร่องของตัวเองว่าอย่างหนังตาตกไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำจมูกก็คือเรามีปัญหาว่าเรารู้สึกว่าจมูกเราโตไปนิดนึง ถ้าเราได้แก้เราก็จะแก้ คืออันเนี้ยมันดูมันทำแต่ไม่เหมือนทำ คือถ้าเราเสียตังค์ทำแล้วมันต้องสวยอะ เหลาแกนแล้วก็หลังหูมาเสริมเนื้อเยื่อก็คือตรงปลายจมูกให้พุ่งขึ้น แล้วก็ตัดปีกเพื่อให้มันดูโด่งขึ้น คือตัวเองมีความคิดว่าตัวเองหน้าใหญ่ ก็คือไม่สมควรจะตัดปีก เพราะว่าถ้าจมูกเล็กแล้วหน้าบาน แต่หมอบอกว่าเมื่อกี้คุยกับหมอ หมอก็บอกโอเค คุณต้องตัด เพราะว่าถ้าคุณไม่ตัด คือถ้าจมูกสวย หน้าใหญ่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย จริงๆพี่หาข้อมูลอยู่ประมาณสักปีเศษๆแล้วพี่พี่ต้องการดูว่าตรงไหนที่เหมาะกับพี่ เพราะว่าพี่การทำศัลยกรรมเนี่ยก็ไม่ได้อยากบอกใครมากมาย แต่ว่าเขาจะเห็นตอนหลังทำก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราเป็นคนที่ว่าไม่ได้กลัวไง เราเป็นคนที่ชอบ ตัวตัวเองไม่เคยกลัวการศัลยกรรม ถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละธรรมชาติ มาทำตาบนค่ะ ปัญหาก็คือตาเราตกหนังตาเรามีชั้นไขมันเยอะ บางวันก็สามชั้น บางวันก็สองชั้น แต่พอมันตกมาแล้วมันตกมาไม่เท่ากัน ข้างข้างซ้ายจะตกค่อนข้างเยอะ ที่เวลากรีดอายไลเนอร์มันจะมองไม่เห็นเลย ตัดหนังตาออก เพราะว่าหนังตาตกไม่เท่ากัน อันที่สองก็คือไขมันค่อนข้างเยอะ ตัวเนี้ย แล้วอีกอย่างก็คือตัวเองเป็นคนตาโต เพราะฉะนั้นหมอจะทำให้พอดีพอดีก็คือไม่ทำชั้นหนังตาที่มากขึ้น มันจะทำให้ตาเราดูโต เราไม่เราไม่ได้เน้นความโต แต่เราเน้นหนังตาตกที่หายไป พี่ชอบค่ะ คือสะอาดตั้งแต่เดินเข้ามาเลย ประทับใจในห้องผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือถามว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็คงไม่กลับมาครั้งที่สอง สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ปุ๋ยค่ะ เสริมจมูกสามเดือนค่ะ ตาสองเดือนค่ะ จมูกเดิมมีปัญหาก็คือทำสูงไปแล้วมันดึงตาให้ชิด มันทำให้ตาแบบไม่สวยไม่ละมุน แต่อันนี้ก็คือช่วงระหว่างตามันลดลงแล้วมาโด่งข้างล่าง ซึ่งเป็นพุ่งๆข้างล่างในส่วนของสันจมูก คือจะทำให้รับกระปากมากขึ้น หลายคนชมว่ามันดูละมุนขึ้น ดูไม่แข็ง ดูเป็นจมูกที่ธรรมชาติแต่ว่าโด่งพอใจมากค่ะทำตานี่ก็คือได้รับคำชมเลยตั้งแต่หลังจากทำเสร็จก็คือจากตาโตๆดุๆตาจิกกลายเป็นคนตาหวานแล้วก็ตาละมุนขึ้น ไม่มีอาการตาจิกให้เห็น เพื่อนบอกว่าทำหมอไหนทำให้ตาเป็นคนตาแบ๊วอะแล้วเด็กลงเยอะมากจากตาง่วงนอนอะกลายเป็นคนตาหวานทำที่ไหนหมออะไรคือทุกคนถามอะค่ะ พี่บอกว่าพี่ก็ทำกับหมอชัชวาลหลังทำหนึ่งวันให้ดูรอยแผลความละเอียดความเนี้ยบของการเก็บหนังตา แล้วก็ไขมันที่ตารอยเย็บที่ไม่เป็นตะเข็บ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นให้เห็น ประทับใจตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะพนักงานต้อนรับน้องผู้จาพยาบาลคุณหมอทุกอย่าง อย่างคุณหมอจะให้ความชัดเจนว่าทำก็ได้นะไม่ทำก็ได้แล้วแต่พี่ผมไม่บังคับคุยกันก่อนแล้วไม่พอใจไม่สวยตรงไหนต้องการให้เพิ่มตรงไหนไหมหรืออะไรเงี้ยคือทุกขั้นตอนจะมีการถามเพื่อให้เราได้พอใจในสิ่งที่เราต้องการในบางจุดที่เราบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมคือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้จมูกที่โด่งกว่านี้แต่จริงๆถ้าสภาพร่างกายเราไม่ให้จมูกเราเนื้อน้อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องฟังหมอด้วยที่ไหนไม่แก้หมอชัดแก้ค่ะ